สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวอ่าวกระทิงกันนะครับ อ่าอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ เดินทางอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง นะครับใครมีโอกาสได้ไปก็อยากให้ลองไปแวะกันดูนะครับผมว่ามัน สงบด้วยแล้วก็น้ำใสกันเลยทีเดียวเนี่ยครับอ่าวกระทิงนะครับ หาดแหลมสิงห์จะถึงก่อนนะครับก็ขึ้นไปเป็นอุทยานนะครับขึ้นไปพักนึงเลยแหละ นี่เห็นไหมครับ จะขึ้นไปบนเขา อ่า นี่ครับลงชายหาดกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีห้องน้ำมีสุขา นะครับเป็นอุทยาน เราก็ จะต้องเดินลงไปกันนะครับ เราจะต้องเดินลงไปกันนะครับ นี่ เชนก็เตรียมตัวมาพร้อมเลย มีเสื่อ <laughs> แต่ลืมที่อย่างลืมก็คือว่าของกินนะครับของกินก็ต้องเตรียมมาเองนะครับที่นี่ไม่มีของกินให้นะครับ เนี่ยก็ค่อยเดินลงไปครับส่วนมากที่ผมเห็นนะฮะ ก็จะมีเด็ก อยู่ด้วย นะครับเด็กก็จะไปเล่นกันครอบครัวก็จะพา ลูกๆหลานๆมานี่แหละเนี่ยครับ ตอนลงไม่เท่าไหร่ครับตอนขึ้นผมว่าค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่ ลงไปประมาณห้าร้อยเมตรครับ นี่เห็นไหมครับก็จะมีพวกเด็กๆอ่าที่ทยอยขึ้นมา เนี่ยครับอ่าวกระทิง ว้าวเป็นไงล่ะ สวยครับเงียบ
เออลงไปไกล
เนี่ยครับก็จะมีเด็กๆนะครับมาเล่นทรายมาเล่นน้ำกันนะครับมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ ข้างหลังก็จะมี พนักงานอยู่ด้วยนะครับก็คือว่าจะมี น่าจะเป็นเหมือนทหารเนี่ยครับ คอยดูแลอยู่ ด้วยครับ อ่ารู้สึกปลอดภัยครับ แต่ก็ต้องดูแล ตนเองให้ดีที่สุดนะครับ เนี่ยโอ้
ๆสนุก
ผมชอบมุมนี้จังเลยอ่ะ มันดูแบบ ดูสวยอ่ะ ดูโรแมนติกมากเลยนะ อ่า เนี่ยครับ น้ำใสจริง ดูจากผมเอามือลงไปนะครับ เห็นไหม เนี่ย
ไม่ทำไมไม่ติด
อันนี้คือผมจับลูกแมงกะพรุนนะครับ
ไม่ติด
วันนั้นมีแมงกะพรุนเข้าจริงๆ นี่ครับ มันสามารถหายใจด้วยตึ๊บตับตึ๊บตับแหละ
บางแสนไม่มีแมงกะพรุนนะพ่อ
เดี๋ยวดูนะฮะเนี่ย ผมว่าตอนลงไม่เท่าไหร่ครับ ตอนขึ้นนี้น่าจะเมื่อยครับ นี่ครับแม่วิ่งขึ้นเลยแข็งแรงอยู่ <laughs> ตลอดทางนะครับ ตลอดตลอดทางลงเนี่ยก็จะมีลิงอยู่นะครับ ตลอดทางเลย โอเค ได้เวลากลับกันแล้วครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะพามาเที่ยวใหม่นะครับ เดือนหน้าก็จะมาอีกรอบนึงนะครับ ที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะพาไปเที่ยวไหน ผมว่าน่าจะไปน้ำตกนะครับ เห็นว่าน้ำตกสวยอยู่นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ